สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ปอกมะพร้าวนะครับ วันนี้ พาไปดูวิธีการปอกมะพร้าวเดี๋ยวเรามาจับเวลากันนะครับ ว่าผมใช้เวลาปอกมะพร้าว กี่นาที ลองดูนะครับ มันจะไวขนาดไหน วันนั้นผมลองดูแล้วลูกมันเล็กครับ ใช้เวลาประมาณสัก สิบวิได้ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่ามันจะใช้เวลากี่วินาที ไปดูกันเลย มาจับเวลานะครับ ว่าใช้เวลากี่นาทีครับ นี่ครับอุปกรณ์ จอบ มาเรียบก่อน เริ่มครับ โอ้ ไม่ได้เด็ก เหนียวครับวันนี้ อันนี้มะพร้าวเหนียว เรียบร้อยครับ เพื่อนครับ ไปเที่ยวสักหน่อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาแล้วไปกี่กี่นาทีไม่รู้